สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเซลเอี่ยวนะครับ isuzu ประกิตสาขาโพธารามนะครับ วันนี้เรามีหนึ่งผลงานนะครับ ซึ่งนำมาให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าเป็นรถ frr สองหนึ่งศูนย์ นะครับผม เดินตามมาดูเลยนะครับ ครับผมรุ่นนี้เป็น frr สองหนึ่งศูนย์ นะครับอ่าซึ่งลูกค้าได้ สั่งว่ารุ่นนี้เราอยากได้แบบนี้แบบนี้ออกแบบยังไง เราสามารถจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับผม อ่ะตามมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่โมเดลใหม่ครับ กว้างขวาง สะดวกในการใช้งานนะครับผมอ่ะรุ่นนี้ก็จะมีพวกยางใหม่นะครับผม แล้วก็ถังน้ำมันเป็นแบบ สองร้อย ลิตรนะครับ จากเดิม หนึ่งร้อย ลิตร เราเพิ่มมาเป็น สองร้อย ลิตรนะครับ แล้วส่วนกระบะ ลูกค้ามีความประสงค์อยากได้แบบนี้แบบนี้เราก็จัดสรรให้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแบบนี้หรือว่าสีอะไร